ทำที่กันฝนกันแมลงด้วยตัวเองง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้ อันนี้ฝ้ายจะทำใส่ตัวโต๊ะปลูกผักที่เคยทำไว้นะคะ ฝ้ายจะวัดขนาดอิงจากโต๊ะปลูกผักค่ะ ตัดไม้แล้วก็มาติดเป็นโครงสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะ ทำเป็น 2 ชิ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาติดกับโต๊ะปลูกผักเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ พอประกอบร่างเสร็จก็จะได้เป็นโครงสี่เหลี่ยมหน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นฝ้ายก็จะใส่เป็นหลังคาทรงจั่วแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ติดผ้าใบ ด้านข้างก็ติดเป็นมุ้งกันแมลงค่ะ ฝ้ายเลือกใช้เป็นผ้าใบตาด้วงดำนะคะ เป็นผ้าใบ HDPE ชนิดสานค่ะ เนื้อหนาแล้วก็ทนไม่ฉีกขาดง่ายนะคะ อายุการใช้งานนานเกิน 3 ปีเลยค่ะ แล้วก็ยังกันแดดกันฝนได้ 100% เลยนะคะ หลังจากที่ตัดผ้าใบมาเรียบร้อยแล้ว ฝ้ายก็จะเอามายิงติดกับไม้แบบนี้ค่ะ โดยพับม้วนๆเข้าไปแบบนี้เลยนะ พับประมาณ 3-4 ทบนะคะ แล้วก็ใช้แม็กยิงค่ะ จากนั้นก็คลุมไปตรงโครงที่เราทำ แล้วก็ใช้แม็กยิงข้างบนค่ะ ทดสอบคือน้องกันฝนแน่นอนค่ะ ก็ทำหลังคากันเผื่อหน้าฝนไปเลยนะ พอเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ กันแมลงได้กันฝนได้